สวัสดีค่ะ วันนี้ My Life in Thailand นะคะแม่ตุ๊กนะคะ วันนี้พาเข้าสวนเอ่อไม่ใช่สวนค่ะไร่อ้อยไร่อ้อยทั้งหมดสิบไร่ พาเข้ามาดูเอ่อน้องให้จ้างน้องเข้ามาฉีดยากำจัดวัชพืชนะคะ เป็นยาสำหรับไร่อ้อยนะคะนะคะ ก็คือ ให้ฉีดด้านข้าง นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ตรงกลางก็จะมันไม่ค่อยรกนะคะ เพราะว่าต้นมันสูงนะคะ จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นหญ้าที่เป็นเครือเนาะเป็นขนประเภทประเภทนี้ค่ะ ประเภทหญ้าใบนี้นะคะ ใบกว้างนะคะ ที่เป็นขน ก็คือมันขึ้นเยอะมากก็คือให้เขาฉีดแต่ด้านข้างนู้นส่วนตรงกลางหัวท้ายก็ฉีด ปกตินะคะ ตรงกลางร่องแถวตรงกลางเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆตรงเนี้ยมันจะไม่รกนะ ไม่รกจะมีแค่ฉีดหัวท้ายพอ ให้มันดูสะอาดสะอ้านเนาะแล้วเวลาใช้รถเกี่ยว มันก็ไม่เป็นไรถ้าอ้อยไม่ล้มเนาะอันนี้อ้อยขึ้นเสมอกันดีมากค่ะ นะคะ ตอนแรกแม่ตุ๊กว่ามันจะตรงพื้นที่ตรงเนี้ยแม่ตุ๊กเคยถ่ายวิดีโอไว้นะคะเขาต่ำเขาสูงไม่ทัน แม่ตุ๊กว่าจะเอาปุ๋ยมาหว่านซ้ำนะคะเพื่อนๆแต่ พอฝนลงเยอะๆแม่ตุ๊กคิดว่าระบบรากเขาดีแล้วไปไกลแล้วน่าจะได้กินปุ๋ยที่แม่ตุ๊กฝังในดินแล้วก็หว่าน แม่ตุ๊กเพิ่มเป็นยูเรียนะคะ มันก็เลยพุ่งพุ่งไวมากก็คือแม่ตุ๊กมาหว่านซ้ำตรงไหนที่ต่ำเนาะอันนั้นมันก็เท่ากันเท่าไปหมดละ นะคะเท่าไปหมดละ ไม่เห็นเลยค่ะว่า ไม่เห็นเลยค่ะว่ามันมันมันต่ำตรงไหนนะคะ อ้อยขึ้นดีนะคะ ก็จะมีต่ำตรงนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต่ำตรงนี้ที่แม่ตุ๊กบอกว่ามันต่ำ นะคะตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาค่ะแม่ตุ๊กคิดว่าถ้าถ้าถ้าหญ้ามันยุบลงแม่ตุ๊กก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านตรงนี้ ให้มันทันให้มันทันรุ่นพี่เขา นะคะ นี่ค่ะอ้อยสูงมากนะคะอ้อยสูงมากแล้วขึ้นเขียวปืดเลยค่ะใบเขียวขจีเลยค่ะ อันนี้แม่ตุ๊กเดินไปนี่จะไปหาหน่อไม้นะคะ จะเอาหน่อไม้กลับบ้านด้วยเอาไปแกง สักประมาณสิบหน่อ ไปหาหน่อไม้กันเลยค่ะนะคะก่อนเข้าไป หาหน่อไม้ก็ดูอ้อยของแม่ตุ๊กไปก่อนนี่ค่ะนี่หน่อไม้ แถวบ้านเพื่อนๆออกยัง มีกันยัง แต่ที่แม่ตุ๊กเห็นใน YouTube นะ เริ่มมีกันแล้วใช่ไหมคะ บ้านแม่ตุ๊กก็เริ่มที่จะออกแล้วค่ะ ไปเราไปหาหน่อไม้กันแม่ตุ๊กมาตัด ค้างถั่วด้วยนะคะเอาคือเอาเราจะเอาเนี่ย ยอดไผ่ ยอดไอ้ของไผ่เนี่ยนะคะ ไป ทำค้างถั่วนะคะถั่วฝักยาวค่ะไปเราไปหาหน่อไม้กันเพื่อนๆไปกันเลย สวัสดีค่ะ My Life in Thailand แม่ตุ๊กนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาหาหน่อไม้ในหน่อไม้สวนสวนข้างข้างนาแม่ตุ๊กนี่แหละ ก็คือพื้นที่ที่เป็นส่วนรวมนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อไว้แล้วเขาก็ไม่ได้ขายเขาบอกว่าไว้ใช้สอยด้วยกัน ใช้ไม้ไผ่ด้วยกัน ใช้กินหน่อไม้ด้วยกัน เอาเป็นว่าเราไปหาหน่อไม้กัน เดี๋ยวจะเอาไปประมาณสักสิบกว่าหน่อนะคะ เอาไป นึ่งนึ่งแล้วก็ใส่ถุงไว้แล้วก็เอาไปกินด้วยค่ะนะคะ ไปไปหากัน จากการที่เรา พูดภาษาไทยขอเว่าเป็นภาษาอีสานนะพี่น้อง ไปว่าเราก็ไปกันโลดพี่น้องค่ะ ว่าเฮาสิเจอหน่อใหม่บ่เนาะพี่น้องถ้าต่างกล้องก็บ่ได้เอามาได้อค่ะ ใจจริง ๆ แล้วมาตัดออกข้างทั่วได้อค่ะ แล้วก็มาให้น้องเขาฉีดยากำจัดวัชพืชในป่าอ้อยเด้อพี่น้องนะคะเฮามาแนมมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเฮาสิเจอหน่อใหม่กันบ่อู้พุ่นล่ะพุ่นล่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ โอ้โหหน่อไม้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  ได้แล้วค่ะว่าบ่มีบ่มี มาลอยออกตรงนี้ค่ะพี่น้องป๊าดหน่อยาวค่ะ ป๊าดเห็นไหมคะ สองหน่อได้พี่น้อง มาว่าแล้วเราก็มาหักเอาเด้อพี่น้องเนาะเบิ่งส้มด้วยค่ะว่าล่ะอ่อนได้ค่ะพี่น้อง นะคะ หาตั้งกล้องก่อนเด้อบัดนี้หน่อใหม่อยู่นี่เด้อพี่น้องอีกค่ะป๊าดหน่อบักไงค่ะ พี่ค่ะ นอนี่อีกนอนึงค่ะ มาเบิ่งค่ะ ค่ะได้ตรงนี้ได้สองนอได้พี่น้องไปเอาไปหากันอีกสิเอาประมาณสิบนอล่ะค่ะ นะคะ ก็มีคนมาหาเจ้าของอัน ที่เฮามาซื้อทีไว้ได้พี่น้องเพิ่นก็มาเอาไปได้ละค่ะปาว่าแล้วเฮาก็ไปหาเรื่องข้างในกันเบิ่งมันเจออีกบ่เนาะ อืม ไป โอ้มันเริ่มออกไหมพี่น้องมาเบิ่งค่ะ มาเบิงมาเบิงกันค่ะ นี่ค่ะมันเริ่มออกไหมพี่น้องคะเห็นปะคะ ป๊าบนี่ค่ะโอ้ตรงนี้ก็ยาวเหลือเกินพี่น้องนะคะจริงแล้วเขาเอามีดเฉาะเอาได้เด้อพี่น้องค่ะโอ้ล่ะมันเริ่มออกค่ะพี่น้องคะ โอ้ มันออกกลางนอกลางก่อได้แหละเนาะ มามาแล้วเขากะ สิว่างโทรศัพท์หันมากล่องมาหากันบ่ บ่ได้ค่ะก่อยก็สิเฉาะแล้วก็หักเอาเด้อพี่น้อง โอ้ นี่ข้างล่างยังอ่อนอยู่ นี่ นะคะ เขาเฉาะอย่างนี้แล้วเขาก็ดึงลงมาได้ค่ะเครือเครือตัดเครือปก ไป หักกันเด้อค่ะ โอ้ย ได้ละค่ะ เอา ด้านในก็มีอีกเด้อค่ะพี่น้อง เฮาสิเอาไปน้ำเด้อค่ะ มาแล้วก็ต้องเอาไปเด้อพี่น้องเห็นบ่คะ นี่ เราก็ต้องเฉาะทำการเฉาะโอ้ยเฉาะอะไรขึ้นไปอย่างนั้นคะ ดึงลงมาเลยค่ะ หนุ่มลงมา จับตำๆค่ะ นะคะ นี่เขาเฉาะได้ ก็ว่างค่ะ ว่างได้ตัวนี้ได้ทั้งหมดสี่นอเลยเด้อพี่น้อง นะคะไปต่อกันเลยค่ะ ไปเข้าไปข้างในค่ะพี่น้อง อู้ย แต่ก่อนอาทิตย์ที่แล้วแม่ตุกมามันบ่ทันเกิดเด้อค่ะ เพิ่งมาเกิดเนาะค่ะ เฮาสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ว่ามีบ่ข้างในเนาะ มันก็สิพ่อมีเกิดอยู่เด้อพี่น้องป๊าด ยาวอยู่ผีก็มีพี่น้อง ป๊าด ไปไป โอ้ยเขามุนมุน ป๊าด หน่อไม้ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ นอนี่เด้อค่ะเฮาก็สิเฉาะข้างล่างจักหน่อยเด้อค่ะ นี่ แล้วเฮาก็ โน้มมันดันจับตรงนี้เด้อพี่น้องดันลงไปนี่เห็นบ่ค่ะมันสิบ่ได้แต่ปลายนอมันสิได้ทั้งโคนไปพร้อมเด้อค่ะนอที่ห้า ป้าเด้อค่ะอันนี้ก็มีคนเอาไปกินแล้วเด้อพี่น้องนี่นอบักใหญ่เด้อค่ะใส่เจ้าเจ้า เจ้าของหน้าเด้อค่ะ นี่หลายนอเลยค่ะในนี่นะคะ มามามาเบิ่งพี่ค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่ โอ้อยู่นี่ค่ะพี่น้องโอ้ย เอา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 นอนนี่ก่อนนะ เอานอนนี่ก่อนนะมันขึ้นไงดีแท้ ป๊อด ตัดเด้อค่ะ อืม เฉือนเอาด้านล่างเด้อพี่น้อง นะคะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้นอนนี่งาม ไปว่าแล้วก็ไปหาต่อกันเลยค่ะ หากันใหม่ อันนี้ยินเสียงปืดๆถึงน้องเขามาสีจ่าอ้อยเด้อพี่น้อง นะคะโอ้ย นี่นอสองนอ พ่อเราไปกินผู้เดียวนึงดอก นะพี่น้อง บาด มาเบิ่งหนอใหม่ข่อยเด้อ โอ้ นี่ สองนอนี่คือสุดยอดเลยเด้อพี่น้อง หกนอไปนี่เอาไปแค่หกนอพ่อเห็นปะคะ สองสี่แล้วก็หก พุ่นละ ไปสิพาเบิ่งหน่อใหม่โต เดี๋ยวเอาไว้เท่หนาเนาะเฮามาเอา ไปหลายกว่านี้มื้อนี้เอาไปแค่กินพ่อเด้อค่ะพี่น้อง หาเบิ่งเด้อค่ะ นี่อีกบ่น้อนี่ ใส่มีอีกบ่บ่รู้นะน้องบักนี่ อ้าน้องบักนี่เด้อค่ะ บ่ล่ะ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาไปไปนอสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ นอสุดท้าย เออ นั่นเด้อค่ะ ปาดงอบักไงค่ะพี่น้อง ปาด เสือเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ขวางขวางจังเนาะใหม่ก็ได้ ขวางเด้อค่ะ นี่ นี่ต้องเอาข้างบนแล้วก็ ชนี่เด้อ นี่ เห็นปะคะพอละค่ะโอเคทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็สิกลับบ้านกันแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอของแม่ตุ๊กด้วยนะคะ นี่ค่ะเอาไปเจ็ดนอพ่อว่าสิเอาสิบนอว่าซ่าน นอบักใหญ่แม่พี่น้องไปไปเอาร่วมร่วมกันเลยพี่น้องค่ะว่าแล้วก็ได้ไปกันเลย เอาไปร่วมกัน มาเบิ่งความใหญ่ของหน่อไม้ข่อยเด้อพี่น้องโอ้แนวลงก็ได้ ทางลงข่อยเด้อพี่น้อง มันก็ดีอย่างค่ะมันเป็นไม้ส่วนร่วมเนาะพี่น้อง หาแนวทางออกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ออกไปนี่เด้อค่ะ มันก็กำลังสิเกิดเด้อค่ะ หนอมันหน่อยมันโผล่โผล่จากขี้ดินนี่ไหมพี่น้อง นะคะ สาม สี่ ห้า หก เอ้ยเจ็ดนอพ่อ เจ็ด พ่อค่ะ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อจ้า